ค่ะก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้เป็นมาตัดกิ่งมะขามเทศส่งลูกค้าค่ะ ก็พอดี น้องสั่งไปสองอย่างแล้วค่ะไผ่บงหวานส่งแล้วครั้งหนึ่งกระเจียวก็เมื่อวานวันนี้น้องสงสัยจะไปดูเพจดูคลิปอีกก็เลย เห็นว่าน้าเพนก็มีมะขามเทศด้วย ก็เลยต้องมาสั่งเพิ่มอีกสรุปแล้ว น้องสั่งไปสามชนิดเลยค่ะ ขอบคุณน้องพริ้งมากๆเลยจากอำเภอปราสาทบ้านเรานี่เอง ก็น้องจะเอาต้นมะขามเทศสิบกิ่งนะคะ น้าเพนก็เลยมาตัดกิ่งให้น้องพริ้งวันนี้ ก็สำหรับต้นมะขามเทศพี่เพนก็กำลังออกรากได้สวยเลยค่ะเนี่ย เนี่ยวันนี้ก็เลยมาตัดกิ่งให้ เนี่ยค่ะเห็นไหม รากแน่นๆทุกตุ้มเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง ก็ สำหรับใต้ต้นมะขามเทศพี่เพนก็เหมือนที่เคยบอกก็คือจะมีต้นผักหวานนะคะนะคะ ทั้งมีทั้งต้นที่เพิ่งหยอดและต้นที่ หยอดเมื่อปีสองปีที่แล้วค่ะ ค่ะ เห็นไหม นี่คือต้นผักหวานนะคะ นี่ต้นไล่รุ่นกันเลย อันนี้ต้นนี้ปีนี้ค่ะเพิ่งหยอด กำลังสวยเลยค่ะ หมายถึงต้นนี้นะคะนี่ นี่ เห็นไหม พี่เพนจะเอาไม้ปักไว้ให้ดูแบบเวลาตัดหญ้าตัดอะไรจะได้ ไม่โดนเขา ก็วันนี้จะตัดเป็นต้นๆไปนะคะ เพราะว่าเวลามีอะไรผิดปกติกับ สวนเราเราจะสังเกตง่ายก็ตัดต้นนี้ก็ตัดต้นนี้ต้นเดียวเลย ไม่ใช่เดินตัดทุกต้นแล้วทีนี้เวลามีหายมีอะไรเราก็จะไม่รู้ เราจะได้ป้องกันระมัดระวังถ้าเกิดมีการหายเนาะถ้าตัดเป็นต้นๆอย่างนี้เราก็จะได้รู้ว่าเออมันมี หายมีอะไรนะ ให้ระวังไว้นะ คอยสังเกตนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราดูแลคนเดียวก็ แทบจะไม่ทั่วถึงอยู่แล้วค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่เพนให้ดู ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วพี่เพนก็จะเอามา แต่ง ก้านออกนะคะ เพราะว่าใส่กล่องส่งอะค่ะเนี่ยเห็นไหมรากแน่นๆ เราก็จะมาแต่งลำต้นอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัดความยาวประมาณ เอ่อหกสิบเซนประมาณนี้แหละค่ะ แล้วแต่ดูขนาดกล่องของพี่เพนว่าพี่เพนมีขนาดกล่องขนาดไหน แต่ไม่ต้องกังวลนะคะมะขามเทศอะ เขาทนสุดๆอยู่แล้วค่ะ ไปถึงปลูกได้เลย แกะตอนตุ้มนี้ปลูกได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องชำเลยนะคะ เขาเป็นอะไรที่เกิดง่ายมากอยู่แล้วค่ะ บางคนกังวลว่าจะรอดหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่เพนให้ดู นี่คือ ผักหวานนะคะ เห็นไหมพอเข้าปีที่สองปุ๊บเขาจะโตเร็วมากเลย พรึบเดียวเองดู เห็นไหมคะ รวดเร็วมาก พอเข้าปีที่สองเดี๋ยวเขาก็จะดีดแล้วค่ะทีนี้ พอเข้าปีที่สามนี่ดีดเลย ทีนี้ปีนี้แหละพี่เพนจะ ให้น้ำเขาค่ะปกติจะปล่อยให้ธรรมชาติดูแล ก็ถ้าใครที่ซื้อต้นผักหวานพี่เพนไปไอ้ต้นมะขามเทศพี่เพนไปก็แนะนำเลยนะคะ หาต้นผักหวานมาใส่เพราะมะขามเทศเป็นพืชพี่เลี้ยงที่ดี มากๆของ ต้นผักหวานค่ะแต่มันจะใช้เวลานิดนึง ถ้าทำทำไปก็จะช้านิดนึงไม่ต้องไปสนใจใครค่ะทำไปเลยพี่เพนทำไปเรื่อย เขาก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมสวนมันรกจัง เจอเห็ดอีกแล้วค่ะวันนี้พี่เพนก็เลยไม่รู้ว่าเห็ดอะไรหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ด้วยความที่เราไม่ได้ใช้ยาเนาะเห็นไหมคะ นี่ เห็ด นี่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้ค่ะเห็นไหมคะนี่ต้นผักหวานพี่เพน มีเจ้าของรู้คนเดียวเนี่ยค่ะตรงนี้สองต้นเลย นี่ นี่ต้นหนึ่งนี่เห็นไหม นะคะต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง บางทีก็มีไม้ปักบางทีก็ไม่มีนะคะ <laughs> นะคะก็กำลังเจริญเติบโตเลยค่ะ ทุกต้นก็จะมีต้นผักหวานอยู่ข้างล่างทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูก็พี่เพนก็ เดี๋ยวพี่เพนขอตัดกิ่งผักหวานให้เสร็จก่อนแล้วกัน แต่ตอนแพ็คตอนอะไรเดี๋ยวพี่เพนจะถ่ายให้ดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ